ซื้อบ้านเอาไว้เธอแล้วตอนนี้ว่างอยู่ดวงจันทร์มีให้เธอหมดเลยร็อกม็อกค็อกเทลบินไปดูรับรองไม่ fail
แล้วเธอจะไปไหมบินไปเล่นที่ดวงจันทร์เธอชอบอะไรจดเอาไว้เดี๋ยวฉันจะจด
จดเอาไว้เดี๋ยวฉันจะจดลงใจนะ
ลงใจนะ
แว็บแรกที่เฟิร์สวัย8 ขวบมองไปเห็น Chester ความรู้สึกเราคือ
ไอ้นี่มันขี้เก๊กจังเลยอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเด็กๆอะครับเตอร์จะชอบแบบเวลาแบบมีสาวๆอะเตอร์จะชอบแบบ
ผมก็คิดเหมือนที่มันคิดนั่นแหละครับคือผมมาไปเต้นคอนเสิร์ตเจมส์จิกันครั้งหนึ่งครับแบบเป็นแดนเซอร์แบบใส่ชุดลูกเสือจำได้เลยตอนนั้นแล้วก็ในหลังเวทีเพื่อนมันเชียร์ให้ต่อยกันครับก็เลยต่อยกันครับหลังจากนั้นไอ้เฟิร์สปากแตกผมก็กลัวแม่มันด่าครับก็เลยแบบไปกอดเพื่อนขอโทษแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มรักกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับก็ก่อนจะไปติดตามพวกเรา FIRZTER นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผมที่ madan.fun ครับ
ยินดีต้อนรับ FIRZTER เข้าสู่ madan.fun ค่ะ
เย้ เอาละครับสวัสดีครับพวกเรา FIRZTER คร
สวัสดีครับพวกเรา FIRZTER ครั
บั
บ
อันนี้เมื่อกี้ที่แนะนำตัวไปเมื่อกี้เป็นท่าอะไรคะ
เป็นท่าขยี้ครับ
ซักผ้าครับ
ขยี้ครับ
ได้ทั้งคู่เลยครับ
แต่ครั้งต่อไปที่แฟนๆเห็นเราในรายการไหนหรือโผล่ที่เวทีไหน stage ไหน
ไม่ใช่ท่านี้แล้วครับผม ใช่ครับ
วันนี้นะคะ FIRZTER มา madan นะคะมีอะไรมาฝากเราวันนี้
มีเพลงแล้วกันครับ
ซื้อบ้านเอาไว้เธอแล้วตอนนี้ว่างอยู่ดวงจันทร์มีเธอหมดเลยร็อกม็อกค็อกเทล
ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราครับผม
และไม่พอไม่ใช่แค่ซิงเกิลแรกของพวกเราเป็นครั้งแรกเป็นเขาเรียกว่าพวกคุณมารวมตัวกันเปิดตัวเดบิวต์เป็นศิลปิน
ใช่ครับ
ครับผม
ในนาม
FIRZTER ครับ
FIRZTER ครับ
ปกติทั้งเฟิร์สแล้วก็ Chester เนี่ยเราสนิทกันอยู่แล้วไหมคะ
เราสองคนสนิทกันอยู่แล้วครับ
งั้นช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเฟิร์สกับ Chester ไปสนิทกันตั้งแต่ตอนไหนแล้วทำไมถึงได้มาเป็น FIRZTER ได้
คืออย่างพวกผมมาเรียนเต้นกันมาตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่ประมาณ 7-8 ขวบอะไรเงี้ยครับ6-7 ขวบมันจะอยู่แถวๆนี้แหละครับแล้วเราก็เรียนเต้นคลาสเดียวกันแล้วตอนช่วงนั้นนะพ่อแม่ชอบไปนั่งเฝ้าลูกใช่ไหมครับพ่อแม่เขาก็แบบว่าสนิทกันหลังจากนั้นก็ไปกินข้าวด้วยกันแบบทุกวันเลยเพราะว่าเราเรียนเต้นบ่อยมากแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นเรียนร้องเรียนเต้นเรียนการแสดงเรียนดนตรีทุกอย่างก็คือเรียนเหมือนกันหมดเลยครับ
ใช่แล้ว
ก็คือเหมือนรักกันมาตั้งแต่7 ขวบ
ไม่ครับจริงๆช่วงนั้นเกลียดกันครับ
จริงๆเกลียดกันคือผมเข้าไปเรียนก่อนเตอร์ครับปีหนึ่งแล้วปีที่สองเตอร์เข้ามาผมก็แบบเอ้ยนี่ใครวะ
ไม่ชอบหน้ามันนะ
มาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นที่เราไปเรียนเฟิร์สเรียนปีแรกก่อนเนี่ยคือตอนนั้น7 ขวบ
ใช่ครับ
แล้วพอปีต่อไป8 ขวบละ
เตอร์เข้ามาเตอร์มา
เชสเตอร์เข้ามา
ใช่ครับ
แว็บแรกที่เฟิร์สวัย8 ขวบมองไปเห็น Chester ความรู้สึกเราคือ
ไอ้นี่มันขี้เก๊กจังเลยอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเด็กๆอะครับเตอร์จะชอบแบบเวลาแบบมีสาวๆอะเตอร์จะชอบแบบ
ผมก็คิดเหมือนที่มันคิดนั่นแหละครับไอ้เฟิร์สมันก็ขี้เก๊กเหมือนกันครับตอนนั้นผมก็เลยไม่ชอบมันครับ
เตอร์ยิ่งกว่าผมครับ
มัน act อะครับเวลาแบบพอสาว
แต่ผมแบบด้วยความที่แบบผมอยู่นี่ก่อนเนี่ยครับผมก็แบบเอ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งตอนนั้น8 ขวบ
อ่าฮะด้วยความที่ว่าโอเคเราก็เจอกันใช่เราก็ต้องเรียนด้วยกันแหละแล้วพ่อแม่เราก็นั่งเฝ้าอย่างที่เตอร์บอกแล้วพ่อแม่เราก็เริ่มสนิทกันเรื่อยๆแล้วเวลาพักเที่ยงหรือว่าหลังเรียนเต้นเสร็จเนี่ยครับเขาก็จะไปกินข้าวกันถูกไหมครับเฟิร์สกับเตอร์ก็จะต้องไปด้วยเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไปส่งแล้วเราก็เริ่มสนิทกันเรื่อยๆเพราะว่าไม่ใช่เพราะเรียนเต้นครับแต่ว่าเป็นเพราะพ่อแม่ไปกินข้าวด้วยกัน
มันก็แบบต้องนั่งเล่นเกมด้วยกันนะพี่ต้องแบบนั่งเล่นเกมนั่งกินข้าวนั่งคุยกันอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับผม
และความไม่ชอบตอนแรกมันหายไปตอนไหน
มัน
ถ้ามันไปมันค่อยๆคอนเสิร์ตเจมส์จิครับผม
คอนเสิร์ตเจมส์จินะเอาจริงๆ คือผมมาไปเต้นคอนเสิร์ตเจมส์จิกันครั้งหนึ่งครับไปแบบเป็นแดนเซอร์แบบใส่ชุดลูกเสือจำได้เลยตอนนั้นแล้วก็ในหลังเวทีอะเพื่อนมันเชียร์ให้ต่อยกันครับก็เลยต่อยกันครับหลังจากนั้นไอ้เฟิร์สปากแตกผมก็กลัวแม่มันด่าครับก็เลยแบบไปกอดเพื่อนขอโทษแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มรักกัน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนะต่อยกันเนี่ยคือหลังคอนจบถูก
ยังครับยังครับ
ครับ ยังไม่จบครับคอนกำลังเล่นอยู่กำลังจะขึ้นไปครับ
ยังไม่จบครับ ใช่ครับ
ช่วงระหว่างรอคอนเสิร์ตก็เลยต่อยกันครับ
คือก่อนหน้านี้มีเพื่อนต่อยกันก่อนครับแล้วเขาก็เริ่มเชียร์กันเรื่อยๆแต่เราต่อยกันจริง
แต่เขาต่อยกันเล่นๆ แต่เราต่อยกันจริง
ใช่ครับ
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือมันเชียร์อยู่ดีๆการ์ดมันตั้งขึ้นมาเองครับ
โอ้ยยัง 12เองครับ12ขวบประมาณนั้นครับ
เป็นเทรนด์ฮิตของเด็กวัยสอง
ใช่ครับเทรนเด็กไป12
แต่ดีกันได้เพราะกลัวแม่เขาด่า
ใช่ครับทุกวันนี้ไม่ต่อยกันแล้วครับทุกวันนี้รักกันครับ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
แล้วมันไปมายังไงคะถึงได้มาเป็น FIRZTER ได้
ก็เหมือนว่าเตอร์กับเฟิร์สอะมีช่วงหนึ่งที่แบบต่างคนต่างห่างไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เตอร์ก็ใช้ชีวิตของเตอร์เฟิร์สใช้ชีวิตของเฟิร์สแล้วก็มันมีรายการรายการหนึ่งชื่อรายการ Last Icon เตอร์ก็เลยชวนเฟิร์สอะไปแข่งแล้วเราก็ไปแข่งด้วยกันพอจบรายการปุ๊บเราก็มาออดิชั่นที่ GMM Grammy แล้วก็แบบเหมือนผู้ใหญ่อะเขาเห็นว่าคือคนออดิชั่นเยอะนะแต่ว่าเขาเห็นว่าเตอร์กับเฟิร์สอะดูเข้ากันครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าผมไม่มีเตอร์ผมก็ไม่อยู่ตรงนี้ครับเพราะว่า Last Icon นะครับตอนแรกเตอร์ก็เป็นคนชวนว่าเฟิร์สจะไม่ทำแล้วครับแล้วก็จบ Last Icon ไปเนี่ยเฟิร์สก็จะไม่ทำละเตอร์ก็เป็นคนส่งให้ผมมาออดิชั่นครับ
จริงๆ First ถือว่าปกติ First พยายามอยู่ในเขาเรียกว่า
พยายามมาตลอดครับ
ในวงการอยู่แล้ว
ใช่แล้วมันก็โอเคไม่ได้ดังหวังถูกไหมครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคอยากไปเรียนอยากไปทำอย่างอื่นนะครับ
แต่เหมือน Chester เขาก็เหมือนกันก็ cast อยู่เรื่อยๆเหมือน
จริงๆก็ไม่ได้เลือกหรอกครับก็มีแค่2อันคือ Last Icon กับ GMM Grammy นั่นแหละครับแล้วเราก็เหงาไงครับมาออดิชั่นคนเดียวมันไม่ได้ก็เลยชวนเพื่อนมาด้วย สรุปก็ติดคู่กันแล้วก็ต้องมาเดย์คู่กันอีกอย่างเงี้ยครับ
ดวงชะตาคุณไง
จริงครับมันเป็นดวงครับ
แล้วพอเข้ามาอยู่ใน GMM Grammy แล้วเขาบอกว่าโอเคล่ะพวกคุณผ่านเข้ามาเป็น FIRZTER อยากทราบค่ะว่าทำไมคอนเซ็ปต์มันถึงเป็นดวงจันทร์เนื้อหาเพลงมันคือยังไง
คือตอนเตอร์แต่งเพลงเนี้ยกับตอนที่ช่วยกันทำเราใช้เวลาทำเพลงเนี้ยสั้นมากพี่เพราะว่ามันออกมาจาก
ใช่แป๊บเดียว
feel อะคือในฮิปฮอปหรือในเนี้ยเขาจะซื้อบ้านให้สาวแบบทองหล่อเอกมัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราอยากแบบว่า เราอยากโอเวอร์กว่านั้นครับก็เลยแบบซื้อบ้านให้เธอที่ดวงจันทร์ไปเลยอะไรเงี้ยเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูใน
นะโอ้ก็ซื้อที่ดวงจันทร์เลยครับ
MV เลยครับเราจะบินจากดวงจันทร์มาที่โลกครับ
แล้วก็รับจากโลกไปดวงจันทร์ครับผม
ใช่ครับ
ลองร้องเนื้อเพลงให้สักท่อนไหมคะท่อนฮุกของเพลงนี้
ซื้อบ้านเอาไว้เธอแล้วตอนนี้ว่างอยู่ดวงจันทร์มีให้เธอหมดเลยร็อกม็อกค็อกเทลบินไปดูรับรองไม่ fail
แล้วเธอจะไปไหมบินไปเล่นที่ดวงจันทร์เธอชอบอะไรจดเอาไว้เดี๋ยวฉันจะจด
จดเอาไว้เดี๋ยวฉันจะจดลงใจนะ
ลงใจนะ
เพลงต้อสาว
เพลงต้อสาวครับพี่เพลงแบบเรารวยอะครับ
ต้อสาว
ใช่ครับ
บ้านทองหล่อเฉย
เฉยๆต้องบ้านดวงจันทร์นะครับ
เฉยๆครับ
ๆและถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ดวงจันทร์แล้วถ้าต้องไปดาวอื่นบ้างอยากไปดาวไหน
ผมอยากไปดาวพลูโตครับ
ทำไมอะ
ผมแค่ชอบชื่อเฉยๆครับพลูโต
ตรงเหงามากนะ
เพราะเป็นคนโดดเดี่ยวครับ
เขาไปพลูโต Chester ไปไหน
ผมอะครับผมขอไป นั่นแหละเป็นไปพระอาทิตย์แล้วกันครับ
เป็นคนร้อนแรง
ผมเป็นคนร้อนแรงครับผมเป็น fire boy ครับ
FIRZTER นะครับก็ฝากเพลงดวงจันทร์ด้วยนะครับสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมทาง FIRZTER Official นะครับแล้วก็ Official ทาง White Music นะครับผมแล้วก็ IG First กับเตอร์นะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ครับผม
ติดตามได้ทางโซเชียลต่างๆได้เลยครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ดวงจันทร์นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ
และก็ฟังทุกวันด้วยนะครับเพราะว่าเพลงเราดีครับทุกคน
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง madan.fun ด้วยนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย